เดีวเขคิดว่าผมใช้ลูกยางนาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์แล้วก็ปีกของสองข้างของยางนาเนี่ยตีโจทย์เป็นเรื่องของสันติภาพอ่สันติภาพในที่ว่านี้ก็คือสันติภาพที่เกิดขึ้นในรูปน้ําโขงเป็นความสัมพันธ์ระหว่างคนสองฝั่งนะครับโดยใช้ชื่อว่าปีกสันติภาพ การรวบรวมศิลปินที่เขามาทางาน12คนเนี่ยก็คือใช้โจทย์หัวข้อเดียวกันคําแรกที่ใช้คือเปิดใจคําที่สองคือคําว่าสัมพันธ์คําที่สคือเชื่อมโยงคําที่4คือสมสมดุลก็เป็นคอนเซปต์ของชื่องานคือเปิดใจสัมพันธ์เชื่อมโยงสู่สมดุลโดยศิลปินทุกคนเนี่ยตีความจากข้อความพวกนี้แล้วก็สร้างงานร่วมกัน งานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยนะครับในปีนี้ก็ได้ให้โอกาสจังหวัดอุบลราชธานีนะครับได้จัดงานศิลปะวัฒนธรรมร่มแม่น้ำโขงนะครับซึ่งภายใต้ชื่อว่าแทมศีสินถินอารยธรรมงามล้ําแอดหาแต้มนะครับซึ่งอุบลราชธานีเราครับก็ได้รวบรวมนะครับนำศิลปินนะครับศิลปินของชาวอุบลราชธานีเรานะครับ ทั้ง12ท่านนะครับ12ท่านได้มาลังสรรผลงานนะครับที่ให้กับชาวขงเทียมชาวจังหวัดอุบลใกล้ชานีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับได้มาชมนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสถาปปัจยกรรมในเรื่องของประติมากรรมแล้วก็ในเรื่องของการวาดภาพนะครับซึ่งในแต่ละชิ้นงานนะครับซึงมีความเป็นปนมาในเรื่องของลุ่มน้าโขงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำมาหากินหรือว่าการแสดงออกในเรื่องของวิถีชีวิตของชาวลุ่มน้ําโขงนะครับในวันนี้อันนี้ก็คือ ในเรื่องของกิจกรรมที่ทางกระทรวงวัฒนธรรมนะครับสำนักง,งานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัยร่วมกับจังหวัดอุบลราชธานีโดยเฉพาะในเรื่องของศิลป,ปินทั้ง12ท่านนะครับได้มาร่วมกันรังสรรค์ผลงานที่เกิดขึ้นในวันนี้ครับผมตอนแรกที่ได้รับการติดต่อมานะครับพอวางคอนเซ็ปต์กันพอวางรูปแบบกันเราก็รู้สึกตื่นเต้นนะครับที่จะได้ นำเสนอเรื่องราวของวิถีชุมชนของเราขึ้นมาให้ใหกับนักท่องเที่ยวและคนที่มาเดินชมงานในวันนี้นะฮะได้รู้ถึงความเป็นไปเป็นมาของชุมชนเราแม้กระทั่งบางคนยังไม่รู้จักว่าบูมีไหมอยู่ในเขตอำเภอขงเแียม <S <S ก็ได้มารู้ในวันนี้นะฮะแล้วก็ยินดีนะฮะที่ได้นำนำเสนองานที่ต่อเนื่องกับศิลปินทุกท่านนะฮะที่มาออกงานอยู่ที่นี่คือเราไม่เคยคุยกันมาก่อนแต่ว่าคอนเซปต์งานของเราจะเป็นแบบเดียวกัน ก็คือนําเสนอเรื่องการทํามาหากินเรื่องเครื่องมือจากสานโดยที่ใช้ตุ้มเป็นตัวแกนนําในการนําเสนอศิละปะวัฒนธรรมต่างๆที่อยู่ในพื้นทินเนี่ยจะเป็นเรื่องสําคัญยิ่งที่วันนี้จังหวัดอุบลราชธานีของเราเนี่ยมีการส่งเสริมและก็สนับสนุนให้ให้มีพื้นที่เวทีลักษณะแบบนี้เนี่ย อยู่เนืองๆนะครับเพื่อที่จะให้มีการนําเอาศิลปะวัฒนธรรมเหล่านั้นเนี่ยออกมาแสดงออกสู่สายตาของนักท่องเที่ยวบ้างหรือผู้คนที่อยู่ในพื้นที่บ้างนะครับเพื่อที่จะให้มีการรับทราบแล้วก็ต่อเนื่องไปได้นะครับแล้วงานลักษณะนี้จะจัดต่อเนื่องไปการแสดงศิลปะอันนี้เนี่ยก็จะอยู่ที่อุทยานผาแต้มอยู่อีกประมาณ1เดือนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเอาไป แสดงไว้ที่จุดชมวิวแม่น้ำสองสีของอำเภอโพงเจียมจังหวัดภูบลราชาานีของเราต่อไปครับก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจในผลงานของศิลปินทุกท่านนะครับเพรศิลปินทุกท่านมีความสามารถมากๆเลยครับผมได้มาดูการแสดงได้รู้เทคนิคการวาดภาพต่างๆก็ได้มาสมงานศิลปะแล้วก็มาสมแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติด้วยครับ ก็อยากให้มีงานดีๆแบบนี้จัดต่อไปเรื่อยๆครับ